เนี่ยค่ะพิมพ์ตัวเล็กมันไม่ขึ้น เนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ Android ซัมซุงปกติเนี่ยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้จะทำพร้อมกันเลยลบทิ้งแล้วเดี๋ยวจะลองทำด้วยกันเลย นี่ไงนี่ก็มาโหลดใหม่เหมือนกัน เออ นี่เจ้าหน้าที่ลบทิ้งแล้วเดี๋ยวลองทำใหม่ เสียงซ่าพี่ปู เสียงซ่า ยังซ่าอยู่ ไม่เหมือนเด็กผลเลยแล้วนะ
เข้าได้ไหม เข้าได้ปะ
ที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วบ้างกี่คนเอ่ย โอเค โอเค มาดูแอปต่อนะคะ หลายคนที่ลงทะเบียนสำเร็จแล้วเนาะ มีบางคนที่ยังไม่ได้
ค้างไว้ก่อน เดี๋ยวรอเขาโทรมากัน
วิดีโอเหรอ
แอปเองค่ะรอแป๊บ
อ๋อได้ได้ได้อ่ะคนที่ไม่ได้รอก่อนนะคะ เดี๋ยวไปปรึกษาทางผู้ที่ดูแลระบบก่อนนะคะ คนที่ได้แล้วนะคะ ก็มาเปิดแอปอีกรอบหนึ่งเมื่อเช้าเราโหลดแอปกันแล้ว บางคนก็ลงทะเบียนได้ บางคนก็ยังลงทะเบียนไม่สำเร็จนะ แอป ที โอ อี เอ นะคะ เรามาดูว่าในแอปมีอะไรบ้างนะคะ มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ พอลงทะเบียนสำเร็จแล้วต้องเข้าสู่ระบบ บอกแล้วว่าลงทะเบียนแค่ครั้งเดียว เราก็เป็นสมาชิกของ ที โอ อี เอ นะคะ แล้วพอเราเป็นสมาชิกเสร็จแล้ว เราจะเปิดแอป เราต้องเข้าสู่ระบบ ทุกครั้งที่เราเข้าสู่ระบบ เราใช้เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ถึงจะเข้าสู่ระบบได้
ใช่
เลขบัตรต้องกรอกให้ถูกนะคะ พอกรอกเลขบัตรประชาชนเสร็จแล้วเข้าสู่ระบบ พอเข้าสู่ระบบเราก็จะเจอหน้านี้นะคะ
ไปอื่นเขาได้เซ็นนะ
หน้านี้มันเป็นตัววิ่ง มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ไม่ต้องยึดติดนะ มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะมันเป็นตัววิ่งนะคะ แล้วก็พอเราเปิดแอปมาเราเจอหน้านี้นะคะ สำหรับแถบข้อมูลหลักของแอปจะอยู่ด้านล่าง แต่จะให้ไปจิ้มตรงไอคอนที่เป็นภาษาอังกฤษข้างบนซ้ายมือนะคะ ให้เราไปจิ้มตรงภาษาอังกฤษข้างบนซ้ายมือก่อน เจอไหมเจอภาษาอังกฤษนี่ไหม เจอนะคะ พอจิ้มตรงภาษาอังกฤษมาให้เลือกข้อมูลส่วนตัว <coughs> ข้อมูลส่วนตัวนี้ก็คือข้อมูลของตัวท่านเอง นะคะ เราจะต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบ แต่ไม่ต้องกรอกตอนนี้ก็ได้ ว่างๆค่อยกรอกนะคะ
เอาได้แล้ว
ข้อมูลส่วนตัวค่อยกรอกว่างๆนะคะ
ได้แล้ว
ให้เราสไลด์ขึ้นมามันจะอยู่ด้านล่างนะคะ ข้อมูลส่วนตัวว่างๆแล้วค่อยไปกรอก สไลด์ขึ้นมานะคะ มันอยู่ด้านล่าง ให้เลือกบุคคลที่สามารถติดต่อได้ในประเทศไทย อันนี้ก็คือข้อมูลของญาติ ขณะที่เราทำงานอยู่ในไต้หวัน ขณะที่เราทำงานอยู่ในญี่ปุ่น ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเรา เราเป็นอะไรไปนะคะ เราจะติดต่อญาติคนไหน เราก็ใส่ข้อมูลญาติลงไป บอกญาติด้วยเบอร์โทรอย่าเปลี่ยนบ่อยนะคะ อันนี้ก็คือข้อมูลของญาติ เดี๋ยวค่อยไปกรอกย้อนหลังพร้อมกับข้อมูลส่วนตัวนะคะ ตรงข้อมูลญาติกับข้อมูลส่วนตัวว่างๆก็ไปกรอกเนาะ แล้วก็ให้สไลด์ขึ้นมามันจะอยู่ด้านล่าง ตรงที่อยู่ในต่างประเทศนะคะสไลด์ขึ้นมา ตรงที่อยู่ในต่างประเทศนี่คืออะไร อยากให้ทุกคนเช็คนั้น นะคะโดยการเช็คอิน เช็คอินณตอนนี้ไม่ได้ เช็คอินคือการเช็คที่อยู่ณปัจจุบัน ถ้าเราเช็คอินณตอนนี้มันก็จะขึ้นที่กระทรวงแรงงานดินแดงกรุงเทพนี่แหละ เพราะฉะนั้นอยากให้เช็คอินเมื่อเราไปถึงไต้หวันแล้วไปถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ เช็คอินทำยังไง เมื่อเราไปถึงต่างประเทศแล้ว เราเลือกประเทศตรงสามเหลี่ยมเล็กๆ ใครไปญี่ปุ่นกี่คนเอ่ยญี่ปุ่นยกมือหน่อย โอเคโอเค ก็เลือกญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เลือกญี่ปุ่นก็โอเค ไปไต้หวันก็เลือกไต้หวันแล้วก็โอเค แล้วมันก็จะขึ้นที่อยู่ให้อัตโนมัติ เฉพาะ Android เท่านั้น คนที่ใช้ iPhone เครื่องหรูๆราคาแพงๆนี่แหละ เช็คอินมันจะไม่ขึ้นให้ ต้องพิมพ์ใส่เอง iPhone ไม่ยอมให้เช็คอิน นะคะ ต้องพิมพ์ที่อยู่ในต่างประเทศใส่เอง เดี๋ยวจะแจกสัญญาให้ นะคะ แล้วก็จะดูในสัญญา นะคะ เพราะฉะนั้นการเช็คอินสำหรับ iPhone ต้องพิมพ์ใส่เองนะ เดี๋ยวเวลาแจกสัญญาให้ดูจากสัญญาก็ได้ แต่คนที่ใช้ Android Samsung Huawei Oppo นะคะ ตรงนี้จะขึ้นให้อัตโนมัติ พอเราเช็คอินที่อยู่มันขึ้นมาแล้ว เราก็ปักหมุดบันทึกไปด้วย ยกเว้น iPhone ไม่ต้องปักหมุดไม่ต้องบันทึก เข้าใจไหมคะ การเช็คอิน เข้าใจหรือไม่เข้าใจ เวลาเกิดเหตุเพศภัยทางธรรมชาติ แอดมินก็จะได้เช็คได้ว่าพี่ไทยของเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงมากน้อยแค่ไหน อยู่ใน พื้นที่อันตรายกันกี่คนนะคะเขาจะได้เช็คได้เหมือนครั้งที่ผ่านมาน้ำท่วมญี่ปุ่นอย่างกระทันหันนะคะเขาก็ที่กองเนี่ยเขาก็วุ่นวายกันเขารู้อยากรู้ว่าแรงงานไทยตกอยู่ในที่อันตรายมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเช็คอินติดเครื่องไว้ด้วยไปถึงต่างประเทศแล้วค่อยเช็คอินนะคะ เข้าใจไหมหัวข้อนี้เข้าใจหรือไม่ อ่าโอเคนะคะ
คิดตังค์ไหมครับ
ต่อไปนะคะแถบข้อมูลหลักในแอป ที โอ อี เอ นะคะมันจะอยู่ด้านล่างอันแรกที่เป็นรูปบ้านรูปโฮมนี่ก็คือหน้าหลักแล้วก็อันที่สองที่เป็นรูปโทรโข่งนะคะอันนี้ก็คือ ข่าวสารนะคะอันนี้คือข่าวสารอันที่สามที่เป็นรูปโบก็คือกิจกรรม นะคะ
หาเจอไหม อ่านั่นแหละ เนี่ยอ่านประวัติ
เราเรื่องไหน
อ่านี่แหละชื่อแล้ว
ก็เดี๋ยวตามไปไหน ก็เดี๋ยวดินนะ อืม
นะ
เดี๋ยวจะ
ไม่ออก
เพื่อกิน
นะ เรามาดูต่อนะคะ อันที่สามที่เป็นรูปโบนี่คือเกี่ยวกับกิจกรรมนะคะอันที่สี่กลมๆที่เป็นรูปโลกที่เป็นรูปโลกนี้ก็คือข้อมูลแต่ละประเทศนะคะที่อยู่ในรูปธงชาตินี้คือข้อมูลแต่ละประเทศเราอยากรู้ข้อมูลประเทศไหนเราก็ไปจิ้มอ่านได้เลยถึงแม้ไม่ได้ไปทำงานก็ดูได้
ข้างหลังอ่ะเจอไหมเอ่ย หัวข้อที่กำลังอธิบายอยู่อะนะ
นะคะ แล้วก็ในรูป ธงชาตินะคะข้อมูลแต่ละประเทศมีหัวข้อเรื่องอะไรบ้างที่อยู่ในนี้ก็มีตามนี้เลยมีข้อมูลทั่วไป มีรายได้สวัสดิการแล้วก็ติดต่อหน่วยงาน ข้อห้ามข้อควรปฏิบัติแล้วก็คำแนะนำ นะคะ ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับขนาดพื้นที่ของแต่ละประเทศเวลาช้าหรือเร็วกว่าเมืองไทย